Premiumbeat.com.
โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงาน กรอบพระนะครับประซุ้ม ลงยานะครับ ตาฝังพลอยแดงครับ ตัวจริงมันจะออกแดงกว่านี้นะครับ อันนี้มันจะออกเป็นพิงค์สีชมพูหน่อยครับ ตัวข้างๆนะครับก็อย่างที่เราเห็นก็คือประซุ้มก็หน้ายักษ์นะฮะ ฟันสีขาวนะครับหนวดสีน้ำเงิน แข้งสิงนะครับแล้วก็พญานาคนะครับ พญานาคก็จะเป็นเขียวแดงน้ำเงินนะฮะอย่างที่เห็นนะข้างๆก็เป็นลายกระหนก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเงินกับแดงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ยอดก็จะเป็น สีเขียวนะฮะ ข้างๆก็ พวงสามรอนติดไข่ปลานะฮะแกะลายนะฮะ มาเรื่อยๆส่วนด้านหลังนี่แผ่นหลังนี่รู้สึกก็จะทำหน้ากว้าง กว่าเดิมเพราะว่าด้านหน้าเป็น ลงยานะครับหน้าก็เลยกว้างแผ่นหลังก็เลยกว้างตามทำให้มีพื้นที่ในการแกะมากขึ้นเขาก็เลยใส่กันลายกระหนกไปด้านบน จุนทรายนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ปาดนิดหน่อยแต่ข้างๆก็จะเป็น ไล่ลงมาก็จะเป็นแข้งสิงสลับปาดนะฮะ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะ โอเค พูดถึงตัว องค์พระนะฮะพระเป็นพระปิดตานักกล้ามจิ๋วนะไม่แน่ใจว่าจิ๋วหรือเล็กนะฮะแต่คิดว่าน่าจะเป็นนักกล้ามจิ๋ว หลวงปู่ศรีนะฮะ วัดอ่างศิลา คุกลักนะฮะ คุกลักลงแดงลงชาติแดงเหลืองนะฮะปิดทอง เนื้อนิยมนะครับเนื้อนี้ ได้รับความนิยม โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ กระบองไฟเห็นนะครับอ่างศิลาชัดเจน โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็ท่านใด ชอบดูงานกรอบพระนะฮะเป็นผลงานหรือลายต่างๆกรอบลายต่างๆดูเพลินๆก็ ฝากกด Subscribe ติดตามในช่องห้างทองผลเจริญใน YouTube แล้วก็ ใน Facebook ด้วยนะครับผมส่วนเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะผมลง แบบลายต่างๆนะครับอย่างเช่นลายกรอบของพระสมเด็จพระปิดตากรอบพระกิ่ง อะไรประมาณนั้นนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.